เอาแล้วครับผม สวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming ครับผมกับ Captain Tsubasa Dream Team กันอีกแล้วนะครับผม นี่เขาเปลี่ยนฉากหลังใน title แล้วนะครับผม ก็คือว่า เขามีแพ็คใหม่มาอีกแล้วครับผม ถ้ามาอย่างนี้นะ ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ มีแพ็คใหม่ครับผม มาดูกันเลยครับว่า เป็นแพ็คอะไรนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม
軽業師としてこのくらいこなしてみせる。
นั่นคือกาชาปอง Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับผม นี่ฮะ นักเตะทั้งห้าคนนี้ครับผม มาอยู่ในแพ็คนี้แล้วนะครับผม แต่ผมจะบอกว่าผมเปิดแพ็คนั้นไม่ทันครับผม ไอ้ที่เปิดแพ็คสามแล้วก็ฟรีหนึ่งแพ็คผมไม่ทันจริงๆอะเสียดายมากเลย โอ้โห เสียดายมากเลยนะฮะ เพราะว่าไม่ทันนะ ผมรับบอลฟรีไม่ทันนะครับ มัน <laughs> มันช้าไป แต่ว่าผมจะมาเปิดแพ็คไอ้นี่ดีกว่านะครับผม ก็คือแพ็คของ เอ่อ นี่ครับผม ก็คือก็เคยที่ที่เคยออกแล้วมั้งเนี่ย วากาชิมัสึเคนยูยี่สิบสามนะครับ อิชิซากิเรียวยูยี่สิบสามนะครับ อย่างเงี้ย ซาโนะมิซารุยูยี่โกลเด้นยี่สิบสามอย่างเงี้ย โอราเบะนะ แล้วก็สเต็ปอัพจิโตครับผม อย่างจิโตตัวนี้นะฮะ จิโตด้วยนะครับ เป็นชุดโกลเด้นยี่สิบสามครับผม ก็คือชุดรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามครับ แต่วันนี้ผมเปิดแพ็คสั้นๆก็คือว่าเปิดบอลฟรีก่อนครับ <laughs> เพราะว่าเวลาเหลือในการเปิดนี่อีกสิบสองวันนะครับ เยอะมากนะครับตอนนี้ ผมเลยเก็บสะสมก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเปิดอีกกันอีกรอบนะครับผม มา ผมเปิดบอลฟรีกันเลยดีกว่าผม ว่าลุ้นแล้วมันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ ไปครับผม ฮะ ได้เหรอ เห็นโปรยกระดาษแบบนี้ เฮ้ย ได้ครับ
美咲君、足を。
อุ้ยภาพสวยมากเลย
明けましておめでとう。
น่าได้หนึ่งคนครับ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย หน้าตู้หรือเปล่าวะ โห ตัวที่ เอ่อ แปดครับ นั่นก็คือ
取ればいいだけだ。しぶとくいくぜ。
อิชิสกิเรียวยูยี่สิบสามครับ yes <laughs> เฮ้ย หน้าตู้ออกครับ เออ นี่แพ็คฟรีนะครับเนี่ย เออ ดีๆ อยากได้พอดีเลยครับ โอเคเลย เฮ้ยนี่แพ็คฟรีนะครับเนี่ยโอ้นำร่องมาด้วยอิชิสกิเรียวครับผม ไม่เคยออกแพ็ค Step Up ตัวมันเองด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่ได้มาแพ็คฟรีครับผม ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับเนี่ยอืมใช้ได้เลยครับ ยูยี่สิบสามผมมีอีกตัวหนึ่งนะตอนนี้ นี่ตัวที่สองครับผม เอาละผมจบไปแล้วครับการเปิดแพ็คสั้นๆนะครับผมเอ้ยมันออกหน้าตู้ครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะเปิดแพ็คอันนี้นะครับผม Step Up เอ ยู ยี่สิบสามนี่ทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่ง part นะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ อย่าลืมครับผมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมที่ช่อง MUI Ozone Gaming ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม สนับสนุนช่องของผมได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ donate สนับสนุนช่องนะครับผม อ่ะผม MUI Ozone Gaming นะขอลาไปก่อนผมพบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม bye ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม